นี่จะเป็นถุงมือหนังนะฮะ คือหลายคนคิดว่าการใส่ถุงมือจับงูเนี่ยมันปลอดภัยนะครับ หลายคนคิดว่าการใส่ถุงมือจับงูเนี่ยมันปลอดภัย แล้วก็หลายๆคนถามว่าทำไมเราจับงูถึงไม่ใส่ถุงมือ จริงๆแล้วเนี่ยโดยความเห็นส่วนตัว ที่คิดว่า มันไม่ปลอดภัย ถามว่าทำไมข้อหนึ่งนะดู ในการใส่ถุงมือเนี่ยต้องเข้าใจเลยนะครับว่า เวลาใส่ถุงมือจับของอะไรเงี้ยมันถนัดไหม ถนัดไหม
ไม่ถนัด
เพราะว่าเนี่ยนึกออกไหมครับดูครับพื้นที่พื้นผิวเนี่ย ใส่ของเนี่ยจับเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันไม่ถนัดเลย มันไม่ถนัดเลย ดังนั้นคองูเนี่ยหัวงูมันเป็นนิดเดียว ลองนึกภาพว่าถ้าเราจับแล้วเนี่ย มันจะปลอดภัยไหมมันจะกัดได้ทะมัดทะแมงไหม นึกออกไหมคือแล้วเรามองไม่เห็นด้วย ตอนที่จับสมมุติว่าจับคองูเงี้ยขอมือหน่อย เวลาเราจับคองูเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าตำแหน่งของนิ้วมือเราอ่ะกับ ตรงบริเวณปากหรือเขี้ยวงูเนี่ยมันอยู่ตรงกันหรือเปล่า บางครั้งพวกงูอย่างงูเห่าเนี่ยมันบิดขากรรไกรได้ แล้วบิดนิดเดียวเนี่ยมันใช้เขี้ยวเกี่ยวได้ เราคิดว่าถุงมือแบบนี้จะกันเขี้ยวของงูได้ไหม คิดว่าได้ไหม เดี๋ยวมาลองดูดีกว่าพี่ว่าจะได้เห็นนะครับ โอเคครับไหนๆก็ไหนๆนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะทำให้ความรู้และกันเป็นการทดลองว่า ถุงมือที่ทุกคนคิดว่าใส่แล้วปลอดภัยเนี่ยถ้าเกิดว่าใส่จับงูจริงๆแล้วงูมันเกิดบิดมากัดเนี่ยมันจะสามารถป้องกันเขี้ยวของงูได้ไหมนะเดี๋ยวทดลองกัน คราวนี้เราลองมาดูในกรณีของงูจงอางนะครับว่าจะกัดเข้าไหมนะฮะ โอ้โหนี่ไม่ต้องอะไรมากเลยนะฮะ คือพลังขากรรไกรของงูจงอางก็จะมีเยอะพอสมควรนะฮะ นี่ฮะ ฝังเขี้ยวไปแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะทะลุไหมนะครับ
โอเคครับผมพอแล้วครับ เบียร์ขาวครับ
ครับ
คิดว่าครั้งนี้จะเป็นยังไง
ครั้งนี้ผมว่าน่าจะกัดเข้าครับ
น่าจะเข้านะเบียร์ขาวคิดว่าน่าจะกัดเข้านะครับ
ครับ ครับ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยว ลองมาดูกันค่อยๆเอา ก้านกล้วยออกมา ทะลุไหม
นี่
ไหน
ผมว่ามันน่าจะเข้านะ เพราะว่าเห็นเป็นรอยช้ำเนี่ย ถ้าเข้าไปแค่ปลายเขี้ยว
เห็นแต่ว่ารอยช้ำชัดเจนเนาะแต่เราก็ไม่รู้ไม่แน่ใจว่ามันเข้าสักแค่ไหน
ใช่ครับ
แต่ที่เรารู้ก็คือว่า เราไว้ใจเรื่องแบบนี้ไม่ได้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับผลการทดลองในครั้งนี้นะครับผมคิดว่าทุกๆคนนะครับก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันแล้วนะครับว่าถุงมือเนี่ยสามารถป้องกันคมเขี้ยวของงูได้ไหม นะครับในชนิดแรกงูเห่านะครับงูเห่าเป็นงูพิษที่เขี้ยวสั้นนะครับแต่ก็มีพละกำลังการกัดในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถกัดถุงมือใบนี้ทะลุได้นะครับ ชนิดที่2งูกะปะนะครับงูกะปะเป็นงูพิษที่มีเขี้ยวยาวแบบบานพับนะครับแต่พละกำลังการกัดอาจจะน้อยกว่างูเห่านะครับก็ไม่สามารถที่จะกัดทะลุได้ แต่พอเป็นชนิดที่3นะครับงูจงอางนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นกลุ่มงูพิษเขี้ยวสั้นแต่ด้วยความใหญ่โตทำให้ เขี้ยวพิษของเขายาวตามสัดส่วน นะครับแล้วก็พละกำลังการกัดที่มีสูงมากนะครับทำให้น่าจะกัดทะลุถุงมือได้ในระดับหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับคือถุงมือเนี่ยมันมีหลายเกรดหลายขนาดความหนาความบางแตกต่างกันไปในการใช้นะครับก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับสุดท้ายนะครับในการที่เราทำการทดสอบในครั้งนี้นะครับก็เพื่อการเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับทั้งทุกท่านแล้วก็ทางทีมงานของเรานะครับจะได้รู้ว่าถุงมือเนี่ยสามารถป้องกันการกัดของงูได้แค่ไหนส่วนท่านจะเลือกใช้หรือไม่ใช้นะครับขึ้นอยู่กับดุลพินิจแล้วก็วิจารณญาณครับผม